มันฟังดูบ้าความคิดของพี่นะมันไม่ใช่หนังปกติมันไม่ใช่หนังเพื่อทำเพื่อเอาเงิน ทุกคนจะรู้จักประเทศไทยจากหนังเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราปกครองด้วยระบอบอะไรกันแน่ใช่ไหมเมื่อก่อนใครจะรู้ไทยอ่ะ เราเรียกโครงการเรียกโปรเจกต์นี้เป็นโครงการว่าโครงการนายทุน100 บาทสร้างหนัง100 ล้านโครงการนี้มันเริ่มมาจาก Twitter ตัวหนึ่งใน Twitter เขาลงรูปนักแสดง4คนมีเพชรกรุณมีทรายมีแอมมี่มีมาริยา4คนแล้วก็เขาอยากได้ผู้กำกับคือยุทธเลิศแล้วมันเหมือนมันมี retweet ตัวนี้แบบค่อนข้างเยอะมันเข้าตาพี่ก็เลยเอามา ให้เด็กทวิตถามว่าเฮ้ยน่าสนใจไหมโปรเจกต์นี้ถ้าสนใจเนี่ยให้ติดแฮชแท็กภาพยนตร์ของประชาชนพี่จะดูว่าคนสนใจมาขนาดคนมันก็แห่ retweet แบบตัวนี้ retweet แล้วก็ถ้าอย่างนั้นถ้ามีคนสนใจเนี่ย พี่จะสานต่อก็โปรเจกต์มันก็เลยเริ่มแบบนั้นนายทุนในฝันคือนายทุนที่ให้เงินเฉยๆโดยที่ไม่ยุ่งอะไรปกติพี่จะเจอนายทุนที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยใครเอาหนังไปเสนอเนี่ยนายทุนเขาจะมีอำนาจต่อรองอะไรเยอะมากเช่นจะเอาดาราคนนี้จะเอานั่นเอานี่จะเต็มไปหมดบทจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้มันจะมีรูปแบบนี้เรามองว่าถ้ามันเป็นหนังประชาธิปไตยประเทศนี้มีคน70ล้านคนสมมติพี่อยากรู้จักคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยผมจะทำหนังประชาธิปไตยให้คุณดูนะมันต้องมีเกินล้านสิที่มีเงิน100ที่พร้อมจะผมดูหนังเรื่องนี้ไอ้คนดูหนังเรื่องนี้เปลี่ยนจากคนดูหนังไม่คุณเป็นนายทุนเลยคุณเป็นนายทุนคุณเป็นเจ้าของหนังแล้วคุณได้ดูหนังเรื่องนี้ด้วยเกิดเป็นประเด็นทางสังคมมาเมื่อทวิต เตอร์ของน้องมาริยาบอกว่าเอ้ยยังไม่มีใครติดต่อนะเกิดระดมทุนแล้วเด้อจริงๆอ่ะพี่ว่าเป็นหน้าความหวังดีของน้องมาริยาดีกว่าเพราะเขากลัวว่าหนึ่งเขาไม่รู้จักเราสองไม่รู้ไอ้บัญชีนี้ของใครก็ไม่รู้นะการหลอกโอนเงินในโลกโซเชียลมันมีหนึ่งพอเขาไม่รู้จักเราเขาก็เป็นห่วงคนที่โอนเงินอ่ะเพราะมันโอนกันมาเยอะของพี่เนี่ยโปรเจกต์หานายทุนก่อนถ้ารู้จักนายทุนแล้วบทก็จะตามมาพอบทตามมานักแสดงตามเพราะนักแสดงต้องอ่านบทถ้านักแสดงได้บทเสร็จคราวนี้เปิดกล้องได้ทีมงานก็จะทำงานจากบทนั่นคือขั้นตอนที่ถูกต้องวันนี้ผ่านมาเนี่ย7 วันเนี่ยประมาณ8 แสนเราเริ่มงานได้แล้วจองนักแสดงก่อนเลยที่เรามองไว้ที่เราเล็งไว้แล้วค่อยเริ่มทุกอย่างพร้อมๆเอ้ยเราได้นักแสดงคนนี้นะเดี๋ยวเขียนบทจาก character นี้ตอนนี้ก็คือได้นักแสดงมา2คนน้องไม้ที่ชอบขึ้น ด้วยความที่มันเป็นเรื่องของหนุ่มสาวที่ต่อสู้กับระบอบอยุติธรรมในประเทศนี้ที่ต้องการ character แบบนี้อยู่นั้น ทำไมต้องล้านคนพี่ต้องการให้ทุกนายทุนทุกคนเท่าเทียมเฮ้ยมึงเป็นเจ้าของหนัง100 ล้านได้ไงมึงลง100 เดียวอ้าวทุกคนก็ร้อยเท่ากันไงก็เลยเป็นเจ้าของร่วมกันไงไม่มีใครใหญ่กว่าอาจจะมีคนจ่ายแสนแต่ว่ามันก็เป็นแค่คนหนึ่งต่อให้จ่ายแสนหนึ่งก็ไม่สามารถมีอิทธิพลใหญ่กว่าเพราะว่าตัวหนังมันราคา100 ล้านมูลค่ามัน100 ล้าน เมื่อก่อนเราจะทำหนังให้ได้กำไรคือเราต้องได้คนดูล้านคนถึงจะได้กำไรโอ้หนังเรื่องนี้ได้100 ล้านหนังเรื่องนี้ถ้าหาเงินได้ร้อยพี่ได้คนดู100 ล้านตั้งแต่แรกแล้วการฉายฟรีเนี่ยเพราะว่าความต้องการของเราเราต้องกระจายอยากให้คนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองนั่นคือความต้องการของเรา มันฟังดูบ้าความคิดของพี่นะมันไม่ใช่หนังปกติมันไม่ใช่หนังเพื่อทำเพื่อเอาเงิน ชื่อหนังอะชื่อเรื่อง1410มันจะเป็นเรื่องของวันนี้วัน14ตุลาของอดีตวัน14ตุลาของปัจจุบันและวัน14ตุลาอีก100 ปีข้างหน้ามันเป็นการเดินทางข้ามเวลาของคนในอดีตเข้ามาปัจจุบันคนปัจจุบันหลุดเข้าไปอนาคตแล้วเห็นว่าอนาคตมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยพยายามต้องเปลี่ยนอนาคตทำกลับมาให้เปลี่ยนปัจจุบันปัจจุบันนั่นหมายความว่าพี่ใช้คนจริงมันคล้ายๆ based on true story บวกกับจินตนาการในโลกอนาคตที่เหมือนหมอดูหมอเดาไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหตุการณ์ในปัจจุบันนั้นเป็นแบบนี้เหตุการณ์14ตุลาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้ว่าคนที่มีอำนาจคนที่ control ประเทศนี้อยู่ต้องการให้เราลืมมันหน้าประวัติศาสตร์14ตุลาเนี่ยแทบจะหาไม่เจอแต่วันนี้ยุคดิจิตอลเขาขุดมาหมดเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เลยเมื่อก่อนปิดได้หมดหนังสือพิมพ์ห้ามลงหนังสือเรียนห้ามทุกอย่างห้ามได้หมดแต่วันนี้มันห้ามไม่ได้แล้วนี่คือการต่อสู้ของประชาธิปไตยหนังเรื่องนี้เป็นกระบอกเสียงของประชาธิปไตยที่จะไปฟ้องคนทั้งโลกว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการจะทำอย่างที่จะทำฉาก14ตุลาให้เรียวที่สุดมันต้องทั้ง CG ทั้งคนเยอะขนาดไหนต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการปิดอนุสาวรีย์ปิดถนนนั้นนะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้ความร่วมมือเราก็ต้องไป CG ใช่ป่ะแล้ว CG อ่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามันแพงขนาดไหนนั่นแหละคือที่มาเราทำงานมันไม่ได้แบบไม่ใช่หนังลับเจอกันคุยกันไปเที่ยวที่สวยๆมันไม่ใช่เราจับประเด็นที่มันค่อนข้างเซนซิทีฟเงิน100 ล้านในความรู้สึกพี่ยังคิดว่าตอนนี้น่าจะได้ใช้จริงๆแล้ว80 ล้านจะโดนระบบภาษีของเผด็จการเข้าไปความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ยอดเงินที่จะเข้าแล้วความสำคัญอยู่ว่ายอดคนที่จะวิวหนังเรื่องนี้นั่นจะความสำเร็จของเราจะอยู่ตรงนั้นตอนนี้กำหนดไว้2 ปีถ้า2 ปีเท่าไหร่เท่านั้นทำเท่าไหร่เท่านั้น2 ปีเราก็จะประกาศขอทุนเพิ่มเพื่อจะทำแบบนี้แต่จริงๆงานเริ่มไปแล้วนะมีเงินก็ถ่ายมีเงินถ่ายถ่ายถ่ายเราถึงต้องใช้นักแสดงที่พร้อมจะให้เวลาเราตลอดเวลา พลังของภาพยนตร์เกาหลีเขาก็ใช้ คือประเทศที่พัฒนาแล้วเขาใช้ภาพยนตร์ในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนวัฒนธรรมของเราอ่ะที่ใส่ชุดยีนเสื้อเชิ้ตทีเชิ้ตอะไรแบบนี้เพราะอะไรเราดูหนังเราดูแบบนี้นี่คืออิทธิพลที่เรารับมาโดยไม่รู้ตัวมันมาจากหนังทั้งนั้นภาพยนตร์คือสื่อที่ดีที่สุดที่คุณอยากจะนำเสนออะไรเพราะว่า มันดูแล้วดูอีกได้แล้วเวลาดูแล้วมันฝังไปอยู่ในสมองเลยมันจะไม่เลือนหายไปไหนเพราะมันจะเปลี่ยนความคิดคุณ เปลี่ยนมุมมองคุณแต่เหตุการณ์บ้านเรามันเหมือนคนที่ทำผิดมันลอยนวลแล้วมันบังคับให้เราให้อภัยในสิ่งที่มันยังลอยนวลอยู่มันไม่ได้เดินมาขอโทษนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันยากแต่หนังเรื่องนี้มันไม่ได้เปลี่ยนใจให้คนไปเข้าใจประชาธิปไตยหนังเรื่องนี้จะเปลี่ยนใจให้คนพวกเผด็จการความรุนแรงเข้าใจว่าการให้อภัยคืออะไรปัญหามาจากพวกเขาไม่ใช่ประชาชน